กินข้าวกับป่น
มา มาเร็วกินข้าวเร็ว
ใบผักปลัง
อืม
ใบผักปังค่ะ ใบผักปังสดๆใครเคยกินบ้าง
ยอดมอนต้มจิ้มน้ำพริกจะกินมาก
นี่คือยอดใบหม่อน อร่อยนะคะ ต้มจิ้มน้ำพริก
อืมแซ่บทุกวันเลย
ยอดใบหม่อน กลายเป็นปลูกกินใบซะละ
อืม
ปลูกกินลูกไม่ยอมออก
เดี๋ยวจะไปเอาใบ มะเขือมอนน่ะกระเจี๊ยบอะมา
มัน
<laughs> หักมาต้มกิน
ไม่กินไม่ได้ อันนั้นน่ะ มันเหมือนกันเลยกับใบมะเขือ
กินอร่อยง่ายกินก็หังก็ได้ กินมันกินก็ได้
ตากฝนเมียมา
หน่อไม้แค่ลวกๆเองนะ ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับต้มนะ
อืม
มันเป็นหน่อไม้จืดแล้วมั้ง นั่นน่ะหน่อไม้ที่โจมาให้สีแดงๆอ่ะ
โจก็บอกว่ามัน เป็นหน่อไม้ออกจะหวานๆนะ นะกินไหมถ้าต้มแล้วมันจะเป็นสีแดงๆจริง
ต้มเสร็จแล้วมันเป็นสีแดง
ผัดกะเพราไข่
กะเพราไข่
อ๋อให้เกียรติกินกับข้าวเลยเหรอเธออ่ะ
ข้าวมันเป็นของกับข้าว
<laughs> นั่น
อ่า
เป็นของกับข้าวว่า ที่ทอดมันกุ้งทอด กุ้งเห็ดอะไรบอกว่าเป็นของกินเล่นไม่ใช่ของกินกับข้าว
อร่อยดี แต่ว่ามัน เค็มไปหน่อย อืม
ผักบุ้งต้มมันก็จะดำๆนะ เขาต้มยังไงเนาะให้มันเขียว ทำแล้วทุกอย่างตามที่ เขาบอกอ่ะ มันก็ยังดำอยู่ดี
อะไรเหรอ
ผักบุ้ง
ยอดมันแดงอ่ะ
ต้องรีบกินไง ง่ายนิดเดียว
ไม่ที่ ที่เขาต้มขายที่ตลาดมันทำไมเขียว
เขาใส่เขาใส่เกลือมั้ง
ใส่เหมือนกันใส่ทั้งเกลือนอกทั้งน้ำแข็ง ต้มจนเปื่อยก็แล้ว ต้มจนสุกก็แล้ว
การตัวละครหมากับกายว่าไม่มีเมียไม่ลูก
เบเบ้ไม่รู้สลานใจอะไร ไล่กัดขาใหญ่เลย
น้องถิ่นก็มี
กินกันครึ่งถ้วยก็กินไม่หมด
ลูกตาเธอถึงได้หวานไง
กินแค่ครึ่งถ้วยก็กินไม่หมด
ดำหมดเลยนั่นน่ะดำเนี่ย
โอ้ยนิดเดียวกินไม่เคยหมดสักทีแล้วคนอื่นก็ไม่ซ้ำให้อะกินเยอะยังไงอ่ะ
อืม
ก็นี่แหละน้อยอ่ะ ฉันเอามากินเยอะกว่านี้
หมดที่ไหนนะ
หมดสิ
อืม
เบเบ้
เบลเอ้ยลูก
เบเบ้ไล่กัดนะคะ ไล่กัดขา ไล่กัดนิ้วโป้ง
ไม่ถึงเมียไม่หรอวะแบบเนี้ยพระเอกเนี่ย
อืม
อ๋อที่ก็รู้กัน
อืม จออมลูก
เมื่อวานนี้ไป ลูกชายขายหมูบอกว่า แม่วังเล็กกะหลุหมูสัวสัวนะ
<laughs>
กะหลุหมูสัวมาแล้วนะมะ ไปดูอาสวยจริงๆแหละแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาเพราะว่ามันยัง เต็มหม้ออยู่
อ้าว จะเอาหน่อต้มนั้นไปไหนอะ
อืม
เหรอ อิ่มแล้วเหรอค่ะอิ่มแล้ว
เธอลองดูสิหน่อไม้แดงๆอ่ะให้ นั่นแหละ ลวกแป๊บเดียวน่ะ
นี่คือหน่อไม้ดองนั่นเอง
จะดองได้ไงเอาทิ้งไปอ่ะที่เธอเอาไว้อ่ะได้แค่ปลายมันนิดเดียวเท่านั้นแหละที่เหลืออยู่นั่นแหละ
มันแก่
ไม่ใช่มันเป็นแมงแล้วมันฟันไม่เข้าเลยหั่นไม่เข้าเลย
อิ่มแล้ว
บ๊ายบายแล้วค่ะ
บาย
เดี๋ยววันหลังถ้าไปเจอถั่วบวมเดี๋ยวจะซื้อมาให้อยากกินจังเลยเหรอแกง
ข้าวบน อยากกินอยากกิน
แกงส้มถั่ว
อันนี้มันมันเป็นเหมือนรวมถึงจะบอก
อืม
มันอวบ
อร่อยไหมอันนี้อร่อยไหม
อร่อยกินไปคำเดียว
ไว้มันกินเล่นไป
มีลูกเดียวไม่ฉันไม่กินแล้วนะ มันมีลูกเดียวอ่ะไข่อ่ะ
ก็เมื่อวานนี้ไปก็ลืมซื้อไข่
อยากให้ฉันกลับไปพัทลาไหมเพราะว่า คุณ ควรจะ อยู่ที่นี่ใช่ไหมล่ะนิว ใช่จะที่ไหนอีกล่ะ นี่เป็นบ้านของคุณนะนิว
เอาละค่ะ พอละ
อืม
อิ่มแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ